ตามไปเลย
ยกขึ้นอีก
ห้ามเอาห้าม
อย่าได้ตำรวจอย่าให้มันตำแล้ว
โอ้ ถอดไปเดี๋ยวขอจิดันเอา
เออเออ จับเขามันนี่คันเจ้าจับได้เนี่ย
วิดแล้ววิดแล้ว ยังไฟมาที่ตาเห็นมาบเลย เห็นไปสองตาข้างในเลย มันก็ลบไฟเขาแป๊บหนึ่งเขาเลยย่างน้ำเข้ามา ย่างน้ำเข้ามา ใกล้เสียหอดเลยเพราะว่าเสียงคลืดดูนี่นี่ บไกลไปได้นะ เสียงดังคักเลยอยู่ข้างๆเขาอ๋อขาแดงอยู่คืนอยู่
ไก่ไหม เอามาสามโตเลย
โอ้
พี่นะตามคอยพี่นะ
มาเอา เออเอาเอามันเข้ามาจากโต๊ะเอา
มันเข้ามาสามโต้ก็
เออ
ก็เลยยิงเอาตัวเดียวพอ
แมนบอ
ที่เหลือก็ปล่อยมัน
เอ อเอาสามตัวหันมีตัวผู้ตัวแม่จากโต๊ะเอาเอา
ตัวผู้ตัวเดียวนี่แหละ
เออทีละตัวแม่เบิด
ตัวแม่มัน
แมนบอ
ตัวผู้มันสามเลย
ทักทายสบายดีทุกคนสบายดีย่ำเที่ยง
ยำเด็ด
เออย่ำถึงเที่ยงแดดๆเลยมื้อนี้ ตอนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพรานหนวดนะมื้อนี้พาทุกคนขึ้นป่าอีกละ มาอีกเป็นเขตที่เขาเคยมาแหละทุกคนเป็นเขตที่ ต้องข้าม น้ำทุกคนเลยน้ำรัดอีกแล้ว อ๋อตะวีแนมเห็นอยู่พี่นะเขาคือว่าเออน้ำตื้นแล้วคะแนนนี้ถือว่าอยู่นี่ตื้นแล้วว่ะ มันเบิ้งก็คักเลยมันเป็นผักลงทุกคนเลยวะนี่น้ำเสาะไปนะ
มันมันลึกนะมันน้ำมันโฉ
โอ้โหหมุดเลยว่ะ
นี่เพียงอก มีเพียงข้อคือกระเจ้าเว้าเด้อ
ไปเลยแหละ เออก็บ่ถึงกันเพียงคอพอดีเพียงเอิก
พ่อและภูเขาต่ำเนาะภูเอา
เออเอานั่นน่ะก็ได้สินะ อนุโลมให้ อ่ะเดี๋ยวพากันเอารถข้ามก่อนทุกคนบัดนี้ และสามคันสามคนมันนี่ขึ้นปลามีพันแอดแล้วก็บอบอลแล้วก็เฮานะ ติดตามมานำกันหอมนี่สิมานหรือบ่มานหรือสิเป็นอะไรกันรุ่นไปนำกันทุกคนเลย คือเก่า ของกินอยู่ในป่าทุกคนเลยรุ่นเอาบ่มีใครไปผูกแข้งผูกขาไว้ ไป
โอ้ เย็นดี โอ้ โห หักเว้ย
สำรวจบางรูปบอลได้เป็นตะยาง
โอ้ยางได้เมื่อนั่นแหละ
ย่างได้เบิดเท่าแล้ว ย่างได้ย่างละพระราชเท่าไหร่
ยางได้มันแต่พละ
เออ
มันใช่ไหม
เอาเดี๋ยวเอาเครื่องขามก่อนทุกคนเลย แนมเลยเด้อคันบอลลอมปอมแปมแน่กระโดดมาเลยเด้อ
โดดยิกแล้วก็
อ๋อหูเย็นจะจ่อยทุกคนเลย
มาแล้วอาวุธบัวลง
เลิกเติบอยู่ประมาณเพียงเอิก น้ำเพียงเอิกทุกคนเลย
นักเลยนะอาวุธ
ทำว่าลำบากบอในการมาท่านนี่ก็คือเห็นได้ทุกคนเลย คันว่ายากก็ยากแต่แต่ในบริเวณนี้แหละคันขามขามเซ่ขามนี่ไปได้ก็ถือว่าธรรมดาแหละทุกคนเลย ทางสือพอไปพอมาอยู่ เพราะว่าพ้นหยุดไปเป็นอาทิตย์แล้วนะ โอ้ย คน อ่าเข้ามาหอบก้อนนะว่าแพ้บ่เห็นแล้ว แต่ว่ามาหอมนี่ยังยังเห็นอยู่ฮะ
ค้างท่านบอก
เออ <laughs> ไปเอาแพ้
ไปแก้เอาอันไม้ มาหามรถ
โอ้ไปแกเอาไม้ยังเอาใส่แพร่ไปเลยเลยแหละ เอามันยังเป็นอะไรจบดีไหน ไปเบิ่งดูหายังดีๆนะฮะ ไม่เท่านี้ อู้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 
เจ้าจับใหม่อยู่หันละเดมือใช่คอยนี่
ลึกแต่ อ้าตัว โอ้น้ำแห้งวางนี่ทุกคนเลย น้ำเพียงบอลอย่างเพียงอึก มายับมา อือมันอย่าให้มันเข้าเหอะที่แหละ
โอ้ยมันเว่เขาเจ้าเบิ้งนี่คัน
เอาเด้อขอชิเบเอาเด้อ
จับนี่จับทุกคนที่ดึงข้างนี่
เออเอา
โอ้ย
ขอจับแล้ว อือเอาทุกคน เดี๋ยวพากันเอาแพขึ้นไปก่อนนะทุกคน
อืม
ซกสิยาก
จกจกจกสิฟ้าก่อนแล้ว
เอาเปลี่ยนแผนทุกคนแพเอาไปบ่ได้นะ มันติดเหอะติดไม้ยังไป
พื้นใหญ่โพดแพ้กัน
เออ ไม่พื้นใหญ่โพด เอามาขึ้นไปได้ไหมบ้านนี่ โอ้แพน้ำเลยทุกคนน้ำแห้งเลย มันมาโค้งไงนะมันก็เลยแห้ง โอ้ย <laughs> ตายเลยแล้ว หนักใช่ปะ ยกไปไม่ทางนี้นะ
งุบลงงุบลงเออเออคอยลืมมาคอยต้องบ่ต้องจับไง
ยกขึ้นอีก
อย่าได้ตะลวด
โอ้
อย่าให้มันตำอะไรได้มันตะลุดลงได้
บ่เลยต้องต่ำทางนี้เลย
มันตะลุดลงได้
มันบ่ลงดอก
ประตูประตู แล้วลุกเลยเลย มันง่ายกันเลย ก็ย้างนะผมดิมึง
เอา
สิลุดได้
ไปนี่ละ
เจ็ด ผมไม่ตะวัน
โอ้หัว
ไป
อย่างเงี้ยอะไร
มันมันมีล็อกคือกัน จะมาอีหลัง
เบาเบา
มันหดคอมันกับใครนี่ อยู่น้ำเปิมเจ้า จะคอยไปอย่างเดียวนี่รถบุไปมันตกเลย
อะไรมันลิกมากอง
อะไรอะไร
ขึ้นถอยไป
ยกละเอาขึ้นไปนั่นเลย
ขันเท้าดันไปนี่
ยู่ยู่เปิ้
อยู่อยู่
เออขันเท้าดันนี่
มันสิตก
มันรุดไม่รุด
มันยังรุดอยู่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอยู่นี่
ขอไปเดี๋ยวขอจีดันเอา
เออเออ ไป
จับเขามันนี่คันเจ้าจับได้เนี่ย
วิดแล้ววิดแล้ว
ปุ๊บปุ๊บ
หัววิดแล้ว
โอ้ย
ดึง
เอาขวดใหม่
บลุมบลุมบลุมอยู่
อ่าแต่
แต่ว่ารถไทยจะเข้าเอาขามหลายเทืออยู่ ก็หาทงยางหาทงยางอัน ห่อจักห่อนะมันคือกัน เออ
ไอ้ที่แรกเขาคอยหูหรือปะ
<coughs> วิธีเดียวกันทุกคนเลยเลย เปิดใส่ถุงยางซุป อ่าทอควันแล้วก็หม้อกรอง แล้วก็ บอลระบายอากาศมันที่น้ำที่จะเข้าได้นะทุกคนนะก็อยู่เอา เออโอ้เอาเอากะเรียบร้อยเบิดสามคันแล้วทุกคนเลย ขับมาได้เลย เดินทางต่อบาน บันไลแล้วทุกคน โอ้ยพวกเนี่ยผู้ ขาวหุงบนน้ำรถนี่ นี่ เมื่อกี้นี่มันไขอยู่นี่ฮะ นี่ ผงนัวหรือว่าแป้งนัวเฮานะ มันไขเองทุกคนเพราะว่ารถมันเต้นตลอดเลยนะ โอ้โหมันไขออกได้ยังไงเนี่ย อย่างน้อยหนึ่ง ซัมเบิดเลยแหละทุกคนเลย โอ้ยปัญหาแล้วบาทนี่ อืมเอา มีสำนีก็กินสำนีแล้วทุกคนเลย โอ้ ค่อยมีข่าวดีสิบอก
ว่า
เป็นนัวเฮียหมดแล้ว <laughs> คู่เอือมา คู่ลงไปสตีนผู้
แล้ว
จอดเบิ่งเมื่อกี้นี่
หมดเลย
หมดเลยง้ายง้ายท้องพักไปยัง
ลดลม
บอมันออกเองมัน โอ้ผมเพิ่มน้ำตาลเลย
แล้ว ปรับปรุงแล้วบ่
ปรับปรุงก็ปรุงก็ปั๊บก็ปั๊บแต่มันเบิดเดินออกเบิดแล้วมันมันกวบลงเลย
บนเรือจักดีเลย <laughs> บนเรือจักดีเลย ไปไป
คันจะเลือก็เลือในก้นกระตาแล้ว
เออ
เออ
โอ้ย
โอ้ นี่ไง นอนมองพักแล้วทุกคนเลย เรา จะพักบอลนี่นะ <laughs> คือว่าแถวนี้ยังบ่เคยมาเลยเนาะเขาก็เคยเลาะขึ้นมาเทื่อนึง เคยเลาะผ่านมาอยู่เทื่อทุกคนแต่บ่เคยมาพัก อ่าเทื่อแถวนี้ ลองเบิ่ง
เกลือ
โอ้ห่วยบ่เนาะนี่เนาะ เป็นโศกอยู่นี่นะ เดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อนทุกคน โอ้มีห่วยทุกคนเลยห่วยบ่ใหญ่แต่ว่าถือว่าโอเคนะ ถือว่าพอได้นำใส่สะดวกสบายแล้วซ้ำ โอเคเลยแทน เฮ้ยมีห้อยซัดได้ทุกคน โอ้ แน่ ห้อยหมูห้อยหมู นี่นี่นี่ เอาเลย ห้อยไม่ไหม้เองได้ ห้อยไหม้ได้ อ่ะ เลยมาถึงหมอกแล้วนี่ทุกคน โอ้มันหลอกหัวไปปะ กู ใช่ <coughs> หอยห้อยคุ้ยอันนี้โมเมนต์
เลาะตามด่านนี่เลยมันนะ เวียนอยู่แถวนี้
โอ้นี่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  นี่ ห้อยหมูหมูเด้นี่ลายห้อยเด้นี่
ไม้
หมูอยู่แคมดานนี่ทุกคนเลย ไว้มันกินหน่อไม้ ป้าหน่อไม้ยาวบ่ได้ได้สิได้กินอันนั้น หน่อไม้เหี่ยวบ่ได้ทุกคนเลย ยามนี่บ่คือตอนช่วงหน้าพ้นหน้าเริ่มเข้าสู่หน้าพ้นได้ตอนนี้พอปุ๊ มันเลยแต่ปลายมันเลย
มือมีกิน
โอ้ยกินอะไรอยู่เทิง
ต้องเลาะตามตีด่านเวียด
เนาะ เออหมูเลาะน้ำแคมดานนี่ทุกคน
หมู
เดี๋ยว ขึ้นไป กลางบนพักบนเช่าไว้ซะก่อนนะทุกคนจะคอยไปนะ ว่าบ่ได้เด้มันคึมอยู่ตอนนี้ครับ พ้นยามนี่บ่คือพ้นอ่าช่วงหน้าพ้นได้ทุกคน แบบว่ามืดๆมาหน่อยนึงอาดแล้วก็ไปเลยได้ <laughs> ต้มกาแฟก่อนทุกคน ต้มน้ำกินกาแฟก่อนนะ เมื่อกี้นี่ก็ปั้นทุนไปละยกหนึ่ง ตำหมักถั่วพันแอด ตำมากินนี่นะ เนี่ยอันนี้มกในหมกแต่ทุกคน ในหมกแต่ยำซะก่อน กินข้าวกินน้ำแล้วก็แยกย้ายกันไปร้านแรงทุกคนเลย ปั่นเติมพลังแล้วนะ กินกาแฟกินนี่ก็ เลาะบ้านนี่ ไป เดี๋ยวเราสิเลาะไปตามห้วยเนี่ยทุกคน มาบอลเลาะทางลมพุ่น ผ่านแอดน่าจะขามไปผักข้างนั้น ไปติดตามเบิ่งทุกคน อยู่หากินยามแรง โอ้ทุกคน ใบไม้กำลังเหี่ยวนะ น่าจะเมื่อวาน น่าจะเป็นห้อยวานทุกคน มันเป็นถ้ำทุกคนเลย กินเงือบหินนะ โอ้ยให้ทุกคนมาเบิ่ง กุย มีแต่หมูมีแต่สัตว์มาเห็ดมันเป็นยังไง เป็นไงทุกคน ห้อยหมู แต่พอเห็นมีห้อยเก่าทุกคน ส่วนลายห้อยใหม่ อันนี้นี่ห้อยเม้นนี่ คนเห็นปะ เป็นห้อยตีนเป็นนิ้วตีนไปเลย วันสัตว์เข้ามาดินนะ ห้อยสัตว์ก็ลายอยู่แต่ว่าสุดท้ายเป็นห้อยเก่า ไม่ค่อยเห็นห้อยใหม่ทุก ห้อยก็กระแทลายอยู่ ตัวนี้ห้อยใหญ่ๆจะเป็นห้อยอย่างตัว ทำไม่ได้ทุกคนเลย โอ้ เป็นทางลงมานะ นี่เป็นทางหนึ่งลงนี่เลย มีห้อยสัตว์ลง ห้อยสัตว์เที่ยวอยู่ แล้วข้างๆนี่นี่ โอ้เป็นห้อยเป็นทางไปเลย นี่แถวนี้เหยียบขี้ดินเหยียบหินจะเป็นเหลื่อมๆนะ โอ้สัตว์เที่ยวขนาดเลยทุกคนแต่ที่แมนตูยังเนี่ย แต่ว่า คือสีเที่ยวดุอยู่นี่ เป็นถ้ำคักเลย ถ้ำมักใหญ่เลยพวก มีแต่ถ้ำทุกคนเลยแถวนี้ ถ้ำไปถ้ำนี่นะ ถ้ำร้ายขนาดแถวนี้ ประเภทประเภทฮ้อนประเภทเหม็นก็สิหลายทุกคนเลย เจอเราคาบงูทุกคน บักใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ อืม เกล็ดดำๆแนวเดียวเลยทุกคน เราขาบงูจงอาง โอ้ตัวงูจงอางใหญ่เติบเลยนี่ทุกคน ท้องท้องมันกว้างประมาณเนี่ย ประมาณเกือบ ประมาณแปดเซนเจ็ดเซนแปดเซนทุกคน นี่ เบิ่งจากหนังท้องมันนั่น กว้างเลยทุกคน กว้างเติบเลยนี่ หนังท้องซ้ำนี่นี่ กระโตเนี่ยปลาตัวสีซ้ำได้ทุกคนเลย บักใหญ่เลยนี่ เป็นเงือบหินทุกคนเลย หมดเชิงว่าเป็นถ้ำนะ แต่ว่ามันมุ่งมัน แบบนี้นะไอ้ทางลมมันแห้ง สัตว์แล้วสัตว์มันมักมา อยู่น้ำมันนี่นะ มันแน่ในห้อยตีนมัน อ๋อตัว หลายแนวเลยทุกคน โอ้ นี่นะ หอยไก่ทุกคน หอยไก่หอยไก่ อันนี้หอยตีนไก่นี่น้อยๆนี่ มันยางพอดีนะ นี่หอยหมูนี่ นี่ หอยไก่ก็มีหอยพานก็มี นี่ปอตัวนี้หอยหมูตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ สมสามนิ้วนี่ มีหอยน้อยหอยพานก็มี จะเป็นยังเห็ดเห็ด ดอกเห็ดเราก็มุนลงไปนะ นะ ยังใหม่ทุกคนนะ หอยไก่นี่ใหม่เลย โอ้ สัตว์เที่ยวกันอะไรแถวนี้ทุกคนเลย สัตว์มันมาลิ้นนะ มันไปทำอยู่คักเลย เราไปเรามาจะจะมืดเลยทุกคนเลย เริ่มแนมไปเห็นตะเวนแล้วนะ ตะเวนบิดนั่นแหละบิดขอบฟ้าเลย เดี๋ยวเราทามันมืดทุกคน ถึงเรากั้นเรากลับเมื่ออีกแล้วทุกคน แต่นี่ มัน เริ่มอยู่ในโดงมันมืดบ่เห็นหุ่งเลยทุกคน แต่ว่าอยู่นอกอยู่ด้านนี้ยังแจ้งอยู่ แต่ว่าอยู่ในมันมืดเราก็เลยออกมาอยู่นอกนะ เลาะไปก็บ่พอยังเลย เดี๋ยวจะหน่อยถ้ามันมืดจะเลาะการกลับทุกคน โอ้ยเสียดายดิทุกคน เมื่อกี้นี่เขาพ่อเห็นนะ มาเชื่อว่าพ่อ เขาเยื่องเห็นตาเห็นเลย เขาอยู่แคมกันนะเลาะแคมดานเยื่องเลาะแคมดานทุกคน เยื่องไฟมาที่ตาเห็นมาบเลย เห็นไปสองตาข้างในเลย มันก็ลบไฟเขาแป๊บหนึ่งเขาเลยย่างน้ำเข้ามา ย่างน้ำเข้ามา ใกล้เสียหอดเลยเพราะว่าเสียงคลืกเลยนี่ บกไกลไปได้นะ เสียงดังคักเลยอยู่ข้างๆเขานี่แหละคลืกเลย เขาก็เลยหยุดซึ่งซึ่งละมอดไฟ มอดไฟฟังกับนี้ มิดเลยทุกคนเลย อู้เห็นกันเลยเห็นก็ยุดน้ำเห็นก็ก้อยก้อยก้อยอยู่นี่แหละ ทางหน้าเขานี่บริไกลเห็นก็อยู่แถวนั้น มิดเลยบาดเสียงหมูก็ ว่าแม่นเสียงหมูคักแนวเมื่อกี้นี่กรึกเลยที่นี่ แต่ว่าได้ยินบาทเดียวทุกคนเลย แล้วมันก็ปบไปเลยนะ โอ้ยเสียดายดิ โอ้ เห็นกันน้ำต่อไม่ได้เลยเห็นกัน เพื่อเฮาหมอดไฟอยู่กับพังก็เฮิงเติบนะ เห็นเดี๋ยวมันก็ป๊บแล้วทุกคนเลย โอ้เสียดายดิ พอบาดบองเดียวทั้งเห็นทั้งหมูเลย โอ้โต นี่ หมูมันออกมาแคมดานแหละทุกคน มึงให้มันดุดนี่ หมุนไปที่ โอ้ตัว มันห้อยหมูดุดนี่ทุกคน หมูออกดานแล้วนะ โอ้ยเสียดายดิ กำลัง กำลังย่างออกจากบอนที่เขานั่งให้มันคำนะนางถามคำนะ ออกมา ใกล้ๆนี่นะทุกคนประมาณเนี่ยประมาณร้อยเมตรนี่แหละไป นี่ยินเสียงเลย กับพ่อเยื่องไฟเห็นเห็นแล้วก็ เห็นกับ ก้มก้อยก้มก้อยอยู่แถวนี่แหละเยื่องเห็นตาแวบไปแวบมาอยู่ อยู่บริเวณนี้แหละแถวๆนี้แหละ เอาเขามาผัดเสียงหมูก็หลุดไปเลย แล้ว โอ้ยเสียดาย ไป เรากลับทุกคนในบ้าน กลับมาฮอดแคมป์นะทุกคนเลย โอ้พระแนดมาฮอดก่อนหมูนะ
อืม
จะเป็นอะไร พ่อบ่พ่อเพียงเรื่องใด
โอ้ต้องห้อย
พอแต่ห้อย มันดูอยู่ในดงพอบ่เลยออกแคมดาน
เอาด่านเลยนะ ดุดเลยบน
เออ
ด่านบนเฮายิงบ้างอ่ะเด้
อืมอืม
อย่างนั้นนะ
แคมทางแคมดานแถว
ดุดเด้อด่านทั้ง
โอ้ บาบอลยังบ่มาทุกคนเลย ไปเดี๋ยวพักผ่อนก่อนเราถาบาบอลมา
อันนี้คือผัดกังไล่ที่ตึกฮอดอันนั้นเบะ
เดี๋ยวเอาไปเอามาอะไรเพื่อนผู้เห็นว่าประมาณประมาณประมาณบาน
เชื่องนะเพิ่นนี่
เอ้ยวันนี้เอาออกให้เบิ่งเลยบาบอลก็มาทุกคนเลย
บ่อันนี้ของคอยนะ
ฮะ
ของคอยแต่
ของเจ้าบอลตัวนี้ ของไฟใส่ตัวนี้
ของพาแนบ
ฮะ
คนบ่มันนะ
คนประมาณบ่นี่โอ้โห
นี่
เดี๋ยวนี้ก็เอามัน
เบิ่งนี่
เนี่ย
แกนมัน
อ๋อขาแดงอยู่คืนอยู่
เอามาสามโตเลย
โอ้
พี่นะถามคอยพี่นะ
มาเอา เออเอาเอามันเข้ามาจากโต๊ะเอา
มันเข้ามาสามโตก็
เออ
ก็เลยยิงเอาตัวเดียวพอ
แมนบอ
ที่เหลือก็ปล่อยมัน
เอ อเอาสามตัวหันมีตัวผู้ตัวแม่จากโต๊ะเอาเอา
ตัวผู้ตัวเดียวนี่แหละ
เออทีละตัวแม่เบิด
ตัวแม่มัน
แมนบอ
ตัวผู้มันสามเลย
เรา ตัวป้อมนะ
หัวหน้าคนจัดมันนี่นะ โอ้มานเลยเนาะ เออเขาต่อเข่าซะเนาะ แสดงว่ามันมันอยู่แถวนั้น
มันอยู่มันคำมันอยู่มีไก่มันตอบโหลด
อืม เออโอ้ ไง ตะบิดนั่นเฮามาเฮาขึ้นแบบนี้สิได้แล้วตอนนี้แหละบ่รอดได้รอด เสียงปืนบ่แตกบ่ได้ยินเสียงพระเอนจาบจากบาทเลยนี่
ได้ยินบาทหนึ่งค่อยคิดแล้วว่าต้องเป็นเพิ่น
นั่นแหละ
มาแล้วเฮ็ดอ้ำอีกได้ว่าบ่ได้บ่นะ
อืม ได้ยินทางนี้นะได้ยินแต่ว่าคือปืนบ่ดังปานใด คือเสียงบ่ดังปานใดเสียงจามนะ
บ่ได้ยิน
แต่ว่าได้ยินอยู่ในนี่หันใกล้ๆบ่ได้ไกลกับคอยเลยตอนหน้าคอยขึ้นว่าแม่นพระเจ้าบ่แม่น
ยิงอ้อยไปคุณ
บ่คันเสียงค่อยฮะฉะนั้นเลย
อันนี้บ่ยิงทางนี้ฮะจะคือยิงอยู่ในถ้ำนี่แหละ เสียงอ่ะคือเสียงปิ่นเขาถ้ำเมียงประมาณนี้แหละ
ค่อยๆนะ
เดี๋ยวทุกคน แน่ได้แนวแซ่บกะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วบาน
หืม
เงยเมนูหยังเท่านั้นแล้ว
ว้ายเมนูนี้ ต้นต้นต้นปีนี่ต้องเฮ็ดเมนูที่มันแซ่บๆไปก่อนไหน
เดี๋ยว ตั้ง เอาฮากะมาฮอดคือตั้งพักผ่อนเดี๋ยวข้างหมอเข่าทุกคนทุกคนเลย
อืม
อืมพอดีบอลฮากะฮอดเฮากะฮอดแล้วกับผู้ที่ขีดวงอันนี้กำลังแล้วบ่ทันแล้วซ้ำมาบอลมาฮอดนะ
ว่าชิลิน มักดาม
เออเดี๋ยวจะขีดเอามักดาว <laughs> บ่แม่น อันนี้เป็นซอกขีดหมดนะทุกคนเพราะว่าบอลเฮาอยู่นี่หมดงามหลาย เฮาก็เลยมาขีดขีดอ้อมไว้พอได้เฮาอยู่ในนี่พอเฮ็ดอยู่โคกินแล้วกินข้าวกินน้ำแบบนี้ได้นะ
อืม
หมดบ่ให้หมดเข้ามา
กันขีดนี่หมดบ่เข้าบ่
ว่านั่นนั่นแหละ
เออ
ของอันอันแนวอันขีดเพิ่นก็โฆษณาว่าอันสีกันหมดป่ะ
เออ
คันขีดแล้วหมดเข้าก็เมื่อส่งคืนแล้วก็เอาเงินคืน
เดี๋ยวมันก็สิเข้าไปตามช่องที่มันอันนั้นแหละ
จังไรแต่ว่าขีดมาแล้วเนี่ยมันก็บ่เห็นเข้ามาเลยนะ
อืม
สุกแล้วบ่
ยัง อมมันไม่มีแต่เม็ดภาพ
ยังบ่ โอ้เข้าตัวนี้จากสีแข็งๆหน่อยหนึ่งนะ อืมเนี่ย หมอนี่เขาก็ ลกคนเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย เนี่ยปิดใบเบิ่งบ่ได้เดี๋ยวมาสีเหลือง <laughs> ลกคนแล้วแหละเดี๋ยวจะหน่อยเขาจะเผาแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ พอดีทาเขาสุกเลย มาบอลเตรียมบอลบอลปิ้งบ่
อืม
อ่าตัวเตรียมเห็ดบอลย่างบอลย่างแล้วได้
แล้วก็เฮ็ดบอลข้างน้ำพร้อมเด้
เออ
กัน
กัน เอาป้าตัวห้าของสิปิ้นหมูอันนี้ ไม่ เอาแบบนี้ได้ คักบอ อืมตัว อ้อมวงไปคักก็ดีคือบอลอันนี้ก็ได้ ได้ตำแจวเลย ตำแจวกลับทุกคนเลย
เจียวอะ
ใส่ผักหอมสีคัก ใส่หมักนาว
เจียวมะนาว
จี๊ดนิดนึง ได้สุดยอดเลยเดิน เนาะ ดัน ไก่เข้ากับข้างปุ๊บแล้วก็ถ้าปีกระตำแจวถารถ
เยอะ
คนมีแต่เล่าถาให้มันสุกทุกคนได้บัน อดใจลอยคอจักหน่อยหนึ่ง
นะเตรียมพร้อมแล้วได้นี่เจียวก็ลอยเลยปีนก็มาเฮือเลย
นี่ฟักนะ
ยังมีคักบ่
คือสิสุกแล้วแหละ
โอ้สุกแล้ว
อืมปูปลาตัวเดืองอลามเลย สุดยอดเลยเลยนี่ เป็นผักคั่วผู้ผัก
โอ้กำลัง
ว้าตัวสุกคักเล่นบ่แถวบอนนากะ
สุกคักเลย
หักเลย
พอดี
ปอสินจะมาขาวคักแทน
มามามา
เรียบร้อย
มาเด้อมาเด้อกินข้าวแรงทุกคนเลย
อืม
พระแนดจัดให้มานี่
เอาค่ะเอา ค่านี้เลยได้
อืม
ของแท้
ค่าเคียงได้มั้ยเนี่ย
แท้ของแท้
อืม เอา
มา
พอมั้ย
มามาพี่น้องมากินข้าวแรง
อุ้ย สินจะมาขาวคักแต่ทุกคนนั่น
ไฟกับลุกเลยดังไฟปลาไปคุณไป
คุณนะ
อืมเอา
เบิ่งแน่นะ
เบิ้งครับ
ขาวจนเหลื่อมเลยเนี่ย
อืม
อืม ปู
ปิดตาอยู่แซ่บอยู่
สินไก่ครัว เอาก็คักแล้วนี่ฮะก็ได้กินครั้งแรกเลยนี่ ไก่ควรได้
อืมครั้งแรกว่าเจ้านะ
เออแม่นได้
เอา
กินเบิ้งจ้ะ
กินเบิ้ง
เพราะว่าได้หอบก่อนก็มันอัน บดอนแน่กับผ้ากระปันกันมากินซะเฮาเลยบ่ได้น้ำมูเลยก็พ่อบ่ได้กินจ่อย
ยังบ่ทันได้กินเลย
อืม
อืม มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ
โอ้แจ่วก็แซ่บเนาะ
อืม อืมตัวเนี่ยมันเงา
อืมแซ่บไปเลยแจ่ว กินแต่แจ่วเนี่ยเอา
อืมอืมเนาะก็จะเจ้าอะไรเจ้า
อืม
อืม คือว่าที่แรกคิดว่าจะได้พากันหาแนวอื่นกินเลยนะคน ว่าเฮาไปกับบ่พ่อยังนะ มันบ่พ่อยังพ่อแต่บ่ได้ยัง อืม กลับมาว่าแม่นบ่บอลหนึ่งทางบ่บอลหัวบ่ไรหัวโอ้ย เซ็ตโลดว่ะมันมีเรากินเถอะ พันแอดจัดให้ อืม เดี๋ยวแซ่บพร้อมทุกคน
ไก่ใช่
อืม ไก่ไส้ไก่ไส้ นะกินข้าวทุกคนเลย อืม สามคนมาเมื่อแรกกับมารถเดี๋ยวกินแซ่บรถ อิ่มเลยทุกคนเลยบอบอลก็ออกกินน้ำกินในเลย แต่ว่าบูเบิร์ดได้ทุกคนเลย ป้าตัวถือว่าลายเติบนะตัวมันใหญ่เติบเด้ ผู้ยังอีก อีกเทื่อนึงก็ยังอิ่มผู้ประจักษ์แหละ อืม เอา เดี๋ยวเอาไปไว้ อยู่ละ อันนี้เป็นบอลไว้เครื่องเลยทุกคนบอลเขาขีดอัน ซอขีดหมดไว้เนี่ย อืม บางบะหมดสิบเข้ามานะเพราะว่าเครื่องปรุงแล้วก็ห้องอยู่ห้องกินห้องกับป้าวันนี้เลย นะถือว่าโอ้ แซ่บไก่ตัวนี้แต่ว่าตัวใหญ่กินจนบ่เบิดสามคน โอ้ของไฟใหญ่ทุกคนเลย กลางเปนะ พะแนดกำเฮาเลยละดังไฟใส่ไกลๆ พอได้อุ่นนะเพราะว่าหัวลมออกหนาวทุกคนเลย เหมือนว่าบอลเพิ่นโอ้อยู่ผู้ผู้เดียว เพราะว่า บอลมักนอนกลนลาทุกคนเลยก็เลยบอกให้มานอนไก่นะนอนที่ไกลๆหมู่เนี่ย <laughs>
เออ
เออ
มาเข้ากันทุกคนเลย
เทิงบ่บอลมาเขา เอาหอบนี้ข้าแต่เอาผ้าห่มน้ำไหนมา ทุกคนเลย อ่ะกินข้าวกินน้ำอิ่มคือเก่า พักผ่อนบัดนี้ทุกคนเลย ล่มกะบาดมาบาดบออยู่นะ แต่ว่าพักผ่อนซะก่อน พูดละพังเบิงสีดึกๆถ้ามันบ่ล่มก็ไปคันมันล่มก็ถ้าไปตอนขอนแจ้ง เดี๋ยวไปพบพอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้าทุกคนเลยไปลองหากินอีกคือเก่าพุ่นละตอน พุ่นละพังเบิงล่มเบิงหยังซะก่อนตอนนี้ก็พักผ่อนซะก่อนทุกคนเลยพบพอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้าคนขอบใจที่ติดตามนะครับส้มพรานหนวดนะบ๊ายบาย